เขาจอดแอบไว้ แล้วคางใจไว้ป่ะ ให้คางใจไว้ไหม
คาไว้ค่ะ พอดีเอารถมาจอดไว้ตรงหน้าร้านร้านไม่ได้เปิด
ร้านไม่ได้เปิด
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็แม่ก็เข้าไปล้างจานอยู่ในร้าน แต่คนมาเอาเดินมาแล้วก็มาเอาแล้วก็ขี่ไป
รถนี่เราเสียบกุญแจไว้ไหม
เสียบไว้ค่ะ
กะว่าทำแป๊บเดียว
ใช่
แล้วมารู้ตอนไหน
มารู้ตอนประมาณ4:30
เย็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วได้ไปดูกล้องไหม
ตอนที่แรกอ่ะยังไม่ได้ไปแค่ไปบอกลุงสารไว้ก่อน
อืม
ว่ามีคนเห็นคนขี่รถไฟฟ้าผ่านทางนี้หรือเปล่า
อืม
แล้วก็เลยย้อนกลับไปทางนู้นไปถามคนว่าเห็นคนแบบ ถามคนตามร้านค้าค่ะเขาเลยบอกว่าเห็นมีคนเดิน
ครับ
ค่ะ
รถคันนี้ซื้อมาประมาณเท่าไหร่
ซื้อมาราคา15,000
ครับได้แจ้งความยัง
แจ้งความแล้วค่ะ
อันนี้ตอน3 โมงมันมาลักรถเราไม่คิดว่ามันจะลักรถเพราะมันเป็นคนที่เดินในถนนปกติ แต่ทีนี้มาถึงมาเจอร้านเนี้ยเขาคากุญแจรถไว้แล้วก็ล้างชามพอล้างชามปุ๊บมันก็ขี่ผ่านมาบ้านจ่าสารไปทางเนี้ย
อืม
ตามที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนนี้เขาจะเดินแถวนี้ประจำฮะ
รถที่เขาลักไปเป็นรถอะไรฮะ รถที่เขาลักไปเป็นรถ
เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อืม
รถคันนี้มันจะเป็นคนเดินบริเวณนี้แหละแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเขาเป็นขโมยหรืออาจจะไงเราก็ไม่เข้าใจเขาอะแต่พอก็เดินมาถึงร้านยายแดงข้างมุมเสบียงเนี่ยเขาก็มาเอา เห็นกุญแจคารถอยู่เขาก็ขี่รถผ่านมาบ้านจ่าสารมาเนี่ยเขาขึ้นน่าจะขึ้นไปทางสาริกา แต่คนน่ะเคยเห็นบ่อยแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นขโมย